ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขัน สามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต1 ล้านบาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะ 10 นักสู้ของเราได้นะครับ รับเงินรางวัล 1 ล้านบาทจากไส้กรอกไก่ BKP และเรายังอยู่กับสาวมั่นมากความสามารถคนนี้นะครับ คุณหญิงแย้นนทพร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังอยู่ในการดวลกับคุณแซมมี่อยู่เลยนะฮะครั้งที่ 2 เลือกคุณแซมมี่มานะฮะเข้าหมวดที่เรียกว่าโอ้โหเข้าทางทั้งคู่เลยสวยๆงามๆ
ค่ะ ก็ต้องดูกันแหละว่าคำถามใครมันจะยากกว่ากัน
แล้วเราได้ไหมคำถามยากๆ
ได้ไหมได้ค่ะ แต่ตอบผิด
อ๋อแต่อาจจะตอบผิดได้
<laughs> ตอบผิดได้
อ่ะ ไม่รู้วันนี้ใครจะตอบผิด พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะถ้าหญิงแย้พร้อมแล้วเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับ หญิงแย้นนทพร และนี่คือก้าวที่ 2 สู่เงินล้านของคุณหญิงแย้นนทพร ส่วนคุณแซมมี่นักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเอง สูงสุดถึง 40,000 บาท กลับไปที่ทางคุณแซมมี่ครับ 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แก้วที่ผ่านการเจียระไนด้วยฝีมือช่างชั้นเลิศ
คริสตัลค่ะ
ถูกต้องครับคริสตัลครับ ยังบอกไม่หมดเลยว่าลักษณะแวววาวนิยมนำมาทำเครื่องประดับก็คือคริสตัลนั่นเองนะครับ กลับมาทางคุณหญิงแย้ครับ 20 วินาที ตัวช่วยในการผ่าน 2 ครั้งกับคำถามนี้ครับ มงกุฎชิ้นเล็ก ๆ เครื่องประดับผมชิ้นสำคัญสำหรับเจ้าสาว
เทียร่า
ถูกต้องครับ
ชอบค่ะ
ใครเจออะไรเจ้าสาวอีกแล้วแหวนเจ้าสาว
โอ้
ไม่เอาสิ
เจ้าสาววงกลับมา
เอ๊ะใครเลือกหมวดมาให้หญิงแย้ไม่รู้นะ
นั่นน่ะสิ
นอกจากเลือกหมวดแล้วคำถามมาลงที่คุณด้วยอ่ะ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆอะค่ะ
เอาแต่ถือว่าเรารู้ไงเพราะเราเคยใช้มาก่อนถูกไหม
สำหรับคำถามข้อต่อไป20 วินาทีสำหรับคุณแซมมี่ค่ะ
ใจเย็นๆฮะใจเย็นๆหน้าที่ผมฮะ
เอารอโอเค
กลับไปที่คุณแซมมี่20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องประดับศีรษะสตรีสูงศักดิ์ในราชสำนักแต่โบราณ
รัดเกล้าค่ะ
ถูกต้องครับรัดเกล้านะครับโอ้โหเนี่ยไม่รู้เลย กลับมาทางคุณหญิงแย้ครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ สร้อยเครื่องประดับชนิดหนึ่งใช้คล้องเฉวียงบ่า
สังวานค่ะ
ถูกต้องครับ
ตายไปแล้วตายแล้วตายอีก
อันนี้สุดยอด อันนี้สุดยอดต้องเป็นคนที่แบบรู้เรื่องแบบพวกเสื้อผ้าแต่งตัวถึงจะ get ใช
ต้องเคยใส่ชุดไทยถ่ายพรีเวดดิ้งมาก่อน
่
กลับไปที่ทางคุณแซมมี่ครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเครื่องประดับหน้าอกรูปคล้ายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนติดอยู่ตรงที่ไขว้สังวานทับหน้าอก
ทับทิมอัญมณี
ไม่ใช่ครับ เครื่องประดับหน้าอกรูปคล้ายสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนติดอยู่ตรงที่ไขว้สังวานทับหน้าอก เร็วครับ เร็วครับ หมดเวลาครับโอ้โห คุณหญิงแย้ตอบได้ไหม
ใครมันจะไปตอบได้
ฮะ
ไม่ได้เกิดในยุคโบราณ
นี่ตอบได้ครับ
อ้าวมีคนตอบได้เกี่ยวก้อยครับ
ทับสวงทับ
ทับซวง
ทับสวงถูกต้องครับ
สวง
นี่เล่นหนังจากวงกันใช่ไหม
ทับอกก็
เล่นพีเรียดค่ะ
ทับทรวงมณีจันทร์น่ะเหรอ
เล่นละครไม่ใช่ทับทรงที่เขาเป็นตัวพระชอบใส่กันเวลาลำไง
ทับสวง
ทับสวงนี่ไง
ปวดใจดังไฟทับซวงทะลวง
สมสมสม
สุมสุมฮะ
โทษลองผิด
โอ้โหข้อนี้ตัดสินกันเลยและผู้ชนะในการดวลครั้งนี้ได้แก่คุณหญิงแย้นนทพร
แข็งมาก แข็งมาก
ตอนนี้แซมมี่รู้จักแล้วนะทับซวง
รู้จักแล้วค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกคุณหญิงแย้สักหน่อยไหมเขาชนะเราไป
ก็วันนี้ให้พี่หญิงแย้เป็นนางพญาวันหนึ่งก็แล้วกันค่ะวันนี้เขาเป็นตัวลูกก็ได้
อ้าวคุณหญิงแย้มีอะไรอยากจะบอกคุณแซมมี่ไหม
แม่ก็คือแม่
โอ้โห ตอกย้ำกันลงไปอีกเอาละครับคุณแซมมี่เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ทำไมดูคุณแซมมี่ดูเกรงๆเหลือเกิน
ตื่นเต้นค่ะปกติไม่เคยตกหลุมอะค่ะ
อ๋อ
เคยแต่ทำให้คนอื่นเขาตก
โอ้โห คุณแมนมีอะไรอยากจะบอกคุณแซมมี่หน่อยไหมครับ
ตกลงไปเลยครับ
เอาแล้วทำไมอย่างนั้นอ่ะ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะยินดีได้รู้จักนะครับ
คุณแซมมี่พร้อมจะตกหรือยังครับ
พร้อมค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่คิดเลยค่ะว่าจะได้ถูกเลือกเป็นคนที่สองพี่หญิงแย้ใจร้ายมากเลยค่ะ พี่หญิงแย้เขาก็เล่นเก่งอะนะคะ แต่ความเป็นนางพญาที่จริงมันอยู่กันร่วมกันไม่ได้หรอก แต่วันนี้หนูก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขาเป็นตัวแม่ไปก่อนหนูเป็นตัวลูก ระวังตัวไว้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวก็ต้องร่วงลงมาเหมือนหนูเนี่ยแหละค่ะ
และวันนี้เราก็มี gift set จากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ BKP มอบให้ด้วยนะครับ
มาดูกันครับว่าคุณหญิงแย้จะได้ค่าหัวไปเท่าไหร่ครับ100จนถึง 40,000 บาท 5,000 บาทครับ ตอนนี้ผ่าน2คนไปแล้วสะสม 5,100 บาทครับ และตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวที 8 ท่านครับคุณหญิงแย้
ค่ะ
มองไปรอบๆเลยคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่3ของคุณครับ
ช็อตเอง
หมายเลข
2ค่ะ
เลือกหมายเลข2เลือกมาแล้วนะครับหมายเลข2คุณเดียเชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเดียนะคะทิติกมลเหมือนบุตรดีค่ะ ตอนนี้อายุ 25 ปีนะคะ ปัจจุบันเป็นพยาบาลที่วิชาชีพค่ะ แล้วก็เป็น nurse idol ในเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโลค่ะ
เป็น nurse idol
Nurse Idol
ค่ะ
เอางี้ ถามกันง่ายๆเลย ใครเป็นหมอเนี่ยบอกมา
เขาเป็นพยาบาลอันนี้เราให้ดูเราไม่บอกเลยว่าใครเป็นใคร
เออ
นี่ต้องมีหมอแน่ๆเลยเนี่ย
นี่เขาเป็นพยาบาลเป็น nurse idol ของคุณเขาเป็นเน็ตไอดอลนี่คุณเดียมีอะไรอยากจะบอกคุณหญิงแย้ไหมครับ
ถ้าเกิดว่าต้องการยาดม ยาลม ยาหอมนะคะ มาเอาที่เดียได้นะคะ เผื่อเอาไว้ปฐมพยาบาลตอนที่ตกหลุมอะค่ะ
จิตใจเป็นไงจิตใจดีเป็นห่วงคุณนะถ้าคุณจะตกลงไปคุณมีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหม
ก็เตรียมตัว เชือกหลุดให้ดีเลยค่ะ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนี่คือการดวลครั้งที่3ของคุณหญิงแย้นนทพร และนี่คือก้าวที่3สู่เงินล้านของหญิงแย้นนทพรนะครับส่วนคุณเดียนะครับนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้ คำถามแรกเริ่มที่คุณเดียครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับอาหารในภาพนี้คือ
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
ถูกต้องครับกุ้งอบวุ้นเส้น
เรามาถึงหมวดอาหารได้
ผมอาหารกุ้ง
คุณเดียตอบถูกแล้วกลับมาที่คุณหญิงแย้20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ อาหารในภาพนี้คือ
ผัดเปรี้ยวหวาน
ถูกต้องครับผัดเปรี้ยวหวาน
มีหมวดอาหารด้วยจริงๆอ่ะ
มันยาวอะแต่มันพอเข้าใจ
แหม หมวดนี้ดูท่านผู้ชมก็รู้สึกแบบต้องกลืนน้ำลายไปดูไปด้วยนะฮะกลับไปที่คุณเดีย20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
มัสมั่นค่ะ
ถูกต้องครับมัสมั่นนะครับ เอาล่ะตอนนี้โอ้โหอาหารในหัวผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยกลับมาที่หญิงแย้ครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ อาหารในภาพนี้คือ
น้ำพริกอ่อง
ถูกต้องครับน้ำพริกอ่องครับ กลับมาทางคุณเดียครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
ถูกต้องครับโอ้โห ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับกลับมาที่หญิงแย้20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับภาพนี้ครับ
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
ถูกต้องครับแกงเผ็ดเป็ดย่าง
หิวอ่ะ
ต่อไปกลืนน้ำลายไปตอนนี้นะฮะกลับมาทางคุณเดียครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
น้ำแร่ น้ำอะไรอ่ะ
นึกอะไรได้พูดออกมาครับ
ปะ แกง
เร็วครับ
น้ำอ่อง
เร็วครับ
อะไรอ่ะ
เร็วครับ
ผ้าอ่อง
หมดเวลาครับโอ้ย
อะไร
คุณเดียอยู่ๆนึกไม่ออกหญิงแย้ช่วยตอบหน่อย
ข้าวแช่ค่ะ
ข้าวแช่นะครับ
แช่วับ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 
คนละแช่ฮะ
พอตอบถูกนี่ลีลาเด็ดมากเลยนะคะ
ก็อย่างนี้ละค่ะเขาบอกว่าคนล้มให้ข้าม
อย่าข้ามอย่าข้าม
อ้าวเหรออย่าข้าม
ใช่ครับ
โอเค
โอ้โหคนละแช่กันนะอันนี้คนละแช่กัน
อ๋อครับ
เอาล่ะและผู้ชนะในการดวลครั้งที่3ได้แก่คุณหญิงแย้ครับ แม่คุณเดียไปเร็วเหลือเกินมีอะไรอยากจะบอกคุณหญิงแย้ไหม
ค่ะสู้ๆต่อไปนะคะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะส่งข้าวแช่ไปที่ศูนย์แพทย์นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปให้ทานสบายๆเอาละครับเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ในฐานะเป็นพยาบาลใช่ไหมฮะ เวลาเราปฐมพยาบาลคนตกจากที่สูงนี่ต้องทำยังไงครับ
อันดับแรกค่ะต้องให้นอนนิ่งๆตรงๆห้ามขยับเขยื้อนเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องดูว่ากระดูกหักหรือว่าข้อเคล็ดข้อหักหรือเปล่า
อ๋อเหรอครับแนะนำคุณแมนได้ไหมฮะการแบบรักษาแผลในใจอะไรพวกนี้
มีไหมครับวิธีรักษาแผลจะทำยังไงครับคุณเดีย
มีค่ะเชิญที่โรงพยาบาลพญาไทนะคะ
ยังไงฮะ พญาไท
<laughs>
ตอนอยู่ที่บ้านก็ไม่คิดว่าจะตื่นเต้นขนาดนี้เลยค่ะอ๋อพอมาเวทีจริงๆแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะคำที่ตกก็คือคำว่าข้าวแช่ค่ะไม่เคยกินข้าวแช่เลยอะค่ะอย่างนี้ต้องไปหาข้าวแช่กินแล้วอะค่ะฝากถึงพี่หญิงแย้นะคะก็สู้ๆต่อไปนะคะพี่หญิงแย้ค่ะ
และวันนี้เราก็มี gift set จากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ BKP มอบให้ด้วยนะครับ
เอาล่ะงั้นมาดูกันครับว่าจะได้ค่าหัวนะครับจากคุณเดียเท่าไหร่ครับ10,000
ถูกต้องถูกต้อง
บาท หญิงแย้เขาเลือกเป็นทีละขั้นทีละขั้น100 5,000 10,000 ตอนนี้ผ่านไป3คนสะสมไปแล้ว 15,100 บาท เหลือนักสู้อยู่บนเวที7ท่านตอนนี้เล็งๆไว้ก่อนเลยว่าใครจะมาเป็นการดวลครั้งที่4ของคุณเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันช่วงหน้าหลังเบรกโฆษณาครับ ทำไมฮะทำไมถึงเลือกคนนี้
อยากกลับบ้านเร็วนะฮะหรือยังไงครับคุณแย้ครับขอให้แย้สู้ๆแล้วกันครับพี่ก็จะทำเต็มที่ในแบบของพี่
เร็วครับ ผ่านนะครับหญิงแย้ต้องใช้ตัวช่วยอีก1ครั้งและที่สำคัญคือคุณแมนตอบได้ด้วย
สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบโรเลอร์โคสเตอร์ โคโรล่าอัลติส แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่กับหญิงแย้นนทพรนะครับผ่านการดวลไปแล้ว3ครั้งนะครับเหลือตัวช่วย2ครั้งเลยทีเดียวนะครับถือว่ายังเยอะอยู่นะครับและเหลือนักสู้อยู่บนเวทีตอนนี้7ท่านครับถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะเลือกการดวลครั้งที่4ของคุณครับ หมายเลข6เลย เลือกสุภาพบุรุษทำไมฮะทำไมถึงเลือกคนนี้
อยากกลับบ้านเร็วนะฮะหรือยังไงครับคุณแย้ครับ 15,000นี่ผมถือว่ายังไม่เยอะสำหรับเน็ตไอดอลอันดับต้นๆอย่างคุณนะครับผมต้องได้มากกว่านี้ฮะ
อืมก็ลงหลุมไปสิคะ
ได้ครับ
อ๋ออยากให้ได้มากกว่านี้ก็ต้องบอกว่าคุณต้องลงหลุม
ใจอยากจะลงให้เลย
เออก็ลงหลุม
ไป
อาจจะยากหน่อยนะครับผมเป็นสุภาพบุรุษครับไม่อยากพูดอะไรมากก็ขอให้แย้สู้ๆแล้วกันครับพี่ก็จะทำเต็มที่ในแบบของพี่
ไป
เอาละครับและนี่คือการดวลครั้งที่4ของหญิงแย้นนทพร และนี่คือก้าวที่ 4 สู่เงินล้านของหญิงแย้นนทพรนะครับส่วนคุณแม่นะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่คุณแมนครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สถานที่สำหรับพระสงฆ์ใช้ประชุมทำสังฆกรรมในวัด
ขอโทษ โบสถ์ครับพี่
ถูกต้องครับ
คิดนานนะ
ลีลาเยอะมาก
เดี๋ยวจะตกแล้วไงให้พี่ได้เล่นหน่อย
ค่ะ
ตื่นเช้ามาออกทีวีครับผม
เอาละครับกลับมาที่หญิงแย้ครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ สิ่งที่ก่อขึ้นมียอดแหลมใช้บรรจุสิ่งที่นับถือเช่นพระธาตุ
ดีเจแฮเจดีโอ้ย
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องมีใครชง ไม่ต้องการคนชง
ไม่ต้อง เล่นเองเล่นเอง
เล่นเอง
เขาเล่นมาขนาดนี้แล้วพี่ต้องเล่นไงต่อเนี่ย
โอ้โห ชงเองตบเองได้เลยแสดงว่ามันคำถามมันง่ายเกินไปอะสิ
ไม่เพราะว่าพี่แมนน่ะใหญ่มาก่อน
อ๋อ
กลับมาแข่งกันเหมือนเดิมก่อนดีกว่าเอาละครับผ่านไปแล้วนะฮะทั้งโบสถ์ทั้งเจดีย์มาแล้วกลับมาทางคุณแมนครับ20
ได้ครับ
วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หญิงที่นุ่งขาวห่มขาวโกนคิ้วโกนผมถือศีลแปด
She
ถูกต้องครับ
maybe the place I can't forget
อ๋อร้องเป็นเพลงเลย
ครับผม
หญิงแย้กับพริบกับพริบตาแบบโอ้มันอะไรเนี่ยใช่ไหมเอาละ
ทำให้มันสนุกเรื่องวัด
ตั้งสติให้ดีครับหญิงแย้20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับเด็กชายซึ่งอาศัยอยู่ในวัดและคอยรับใช้พระสงฆ์
อารัมบอยหรือเด็กวัด
โอ้โห
ถูกต้องครับ
เขาอาจจะตอบโกติก็ได้เคอาจจะผิดก็ได้
โอ้โหเอาล่ะกลับมาที่คุณแมนครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำใช้แทนตัวผู้พูดสำหรับพระภิกษุสามเณรพูดกับคฤหัสถ์
สนับสนุนโดย Vaseline Deep Restore Lotion Samsung Galaxy A9 Pro กุลิโก Zero Sugar Chocolate Flavor
และนี่คือก้าวที่ 4 สู่เงินล้านของหญิงแย้นนทพรนะครับส่วนคุณแม่นะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทเอาล่ะกลับมาที่คุณแมนครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำใช้แทนตัวผู้พูดสำหรับพระภิกษุสามเณรพูดกับคฤหัสถ์
อัตมา
ถูกต้องครับ กลับมาทางคุณหญิงแย้ครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ คำที่พระสงฆ์ใช้เรียกบิดามารดาหรือผู้ใหญ่รุ่นราวคราวเดียวกับบิดามารดา
โยม
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณแมนครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พัดทำด้วยใบตาลมีด้ามยาวสำหรับพระภิกษุถือบังหน้าในพิธีกรรม
กับตาลปัตร ตาลปัตร
ถูกต้องครับตาลปัตรครับ แม่มีหลายอย่างเลยกว่าจะตอบมานี่
ครับ
นะ
พูดไว้ก่อนเผื่อถูกครับพี่
ตาลปัตรนั่นเองนะครับกลับมาทางคุณหญิงแย้ครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ ที่นั่งสำหรับพระภิกษุสามเณร
อาสนะ
ถูกต้องครับโอ้มีท่าด้วยอ่ะ
ไม่ธรรมดานะผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา
อาสนะจ้าอย่างเงี้ยเหรอ จะได้ แล้ว
กลับมาทางคุณแมนครับ20
สุดใหญ่มาก
วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผ้าสำหรับห่มของภิกษุสามเณร
จีวร
ถูกต้องครับ คำถามต่อไปเป็นของหญิงแย้20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ ผ้านุ่งของภิกษุสามเณรคู่กับจีวร10 วินาทีผ่านไปครับผ้านุ่งของภิกษุสามเณรคู่กับจีวร
เบดเบด
ไม่ใช่
เบด
แล้วครับ ผ่านนะครับกลับมาที่คุณแมนครับผ้านุ่งของภิกษุสามเณรคู่กับจีวร
สบง
ถูกต้องครับ
คิดไม่ถึง
เอาล่ะ
แดงก่อน
ตอนแรกเห็นปิดปากอย่างนี้นึกว่าคุณจะไม่รู้หรือไงฮะ
acting ให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้นะเพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยเบรกคำถามแล้วส่งมา
อ๋อเรียกว่าเป็นการหลอกเขาให้เขาตายใจ
หลอกครับหลอกคือหลอกด้วยหน้าตาไม่ได้เพราะดูภายนอกแล้วเป็นคนเรียบร้อยก็เลยต้องทำแบบนี้ให้แย้รู้ว่า จริงๆแล้วพี่ฉลาดครับผม
นี่เดี๋ยวแมนตอนแมนพูดอะแมนดูหน้าทุกคนดิทุกคนหน้าเขาแบบหน้าเขาไม่ไปกับคุณเลยอะ
ครับผม ผมเข้าใจผมเป็นผู้ชายคนเดียวไงฮะครับผม
ฮะเอาล่ะหญิงแย้ต้องใช้ตัวช่วยอีกหนึ่งครั้งและตอนนี้เหลือตัวช่วยครั้งสุดท้ายแล้วและที่สำคัญคือคุณแมนตอบได้ด้วยคำถามต่อไปยังอยู่ที่หญิงแย้ การดวลครั้งนี้ยังไม่รู้ผลนะครับใครจะเป็นผู้ชนะต้องมาติดตามกันต่อในวันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับยามาฮ่าลอรีเอโตโยต้าวีออสผลิตภัณฑ์แม็กกี้วาสลีนเอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮเกรนโอโมพลัสแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ BKP ครับ ท่านผู้ชมที่อยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัตินะครับมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับกลับมาตามลุ้นตามเชียร์คุณหญิงแย้และคุณแมนได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง7สีกับรายการตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ ต้องบอกว่าตัวช่วยหมดแล้วนะครับหมดเวลาครับ
คืออะไรอ่ะ
ทุกคนหันมาทำหน้างงเลยว่าเอ๊ะคำว่าอะไร
เออ